เวลคัมทูริมหลิ่งครับพี่น้องครับ มื้อนี้วันหยุดนะครับ ก็เลย บรรยากาศเนาะ ข้าวถอกฮวงแล้วเนี่ย ข้าวเป็นฮวงแล้วเนี่ย ผมก็สิได้กิน กลิ่นมันจะลอยไปในความคิดเลย มันสิเป็นกลิ่นลนขนคิ้วๆ คนย่าง ย่างหนังหอมๆ ตำเครื่องถึงๆ คั่วใส่กันมาทีนี้ เผ็ดๆ หอม นั่นคือเมนูขั่วหนูครับพี่น้องครับ บู๊ย เข่า ดู วังหันเขาก็ใส่หมายแรกแล้ว หมายสองมันพาผมมา เย้ย กูบ่พยายามนะมึงเด้อ มื้อแลง และแล้วผมก็มาถึงนาผม จากการ Welcome to ริมหลิ่ง EP 2 มาเบิ่งข้าวนาพี่น้องเอ้ย มาดูข้าวนาผมเด้อนี่เด้อ อันนี้เป็นข้าวเหนียวเด้อครับ โอ้ เม็ดข้าวมาตรฐาน ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยครับ การซัพพอร์ตพันธุ์ข้าวมาจากอ้ายผมนะครับ พี่ชัยพิชิต อ้ายฮักผมนะครับ เดี๋ยวบอยเบิกบาปกับพี่เอใส่บ่วงอยู่ทางพุ้น ผมเลยแวะมาเบิ่งข้าวนะ วันหยุดพอดีเนาะ โอ้ ห้องนี้คืออลังการเนี่ย พัดลม โพดปุ๋ยหรือใด ห้องข้างทางงามไปก่อน โอ้ย ฮวงไหม ปะติโถ แม่แถน เดี๋ยวย่างไปเบิ่งข้าวเจ้าข้างในก่อน ว่าข้างนอกเป็นข้าวเหนียว หนึ่ง สอง หม่องหันบ่ทันหมู่เลยนะ มาดูข้าวเจ้าครับพี่น้องครับ นี่ข้าวเจ้าเด้อ ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าครับ อู้ เอาเรื่องอยู่เด้ ข้าวเจ้าเด้อครับนี่ บู๊ย ขอบคุณหน่วยซัพพอร์ตทุกคนนะครับ ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณริมหลิ่งแฟมิลี่นะครับผม ถ้าน้ำบ่ท่วมคือผ่าน ว้าว เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งข้าวอ้ายผม นาติดกันนะครับ เพราะว่าพันธุ์มาจากเพิ่นเบิดเลย ข้าวพันธุ์ เดี๋ยวมาดู นี่ เม็ดข้าวแบบเดียวกันเป๊ะ ของอ้ายผมนะครับ พุ่น ตัดหญ้าแป้นเอือดเติด เบิ่งติล่ะ คอนเซปต์ข้างทางให้งามไว้ก่อน นั่นแหละ แม่แทน ย่างเข้าไปเบิ่งก็ได้ตัวนี้ นี่คือหม่องนั่งกิน <laughs> มาหาตั้งแคมป์แถวนี้บ่ ไป เดี๋ยวกลับไปหาบอยเบิกบาปกับพี่เอเซโซกัน เบิ่งทรงก็สิบ่ได้สิแตกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย หนู เปลี่ยนเมนูดีกว่า เปลี่ยนเมนูเป็นปาดโครงไก่ซะ